เตียงกลับด้านเหรอ
กลับได้
มันต่อคลิปไม่ได้นะ มันต่อไม่ได้
ก็พี่ใครจะต่อล่ะ
มันต่อไม่ได้
พี่ไม่ได้ต่อ
แล้วเตงจะหยุดทำไม
ก็โพสไป2คลิปไปดิ
วันนี้เรา ต่ออีกคลิปหนึ่งด้วยเพราะว่าเราต้องกลับด้านกล้อง วันนี้เราไม่ได้เอาคัพเค้กมา วันนี้เราไปเจอฝัก สองฝัก อันนี้มันเป็นฝักนะไม่ใช่ไม้
ฝั่งหนึ่งแตกไปแล้วครับฝั่งหนึ่ง
ฝักหนึ่งแตก
เอาไปฟาดต้นไม้แตกนะครับนี่ครับดูข้างในครับ
นี่เซนเป็นคนเอาไปฟาดเองค่ะ
อีกอันหนึ่งก็ยังอยู่ดี
ยายบอกว่าอันนี้ถ้าเป็นยา พ่อบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นอบเชยมั้ง
อันนี้คืออบเชยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอกลับด้านกล้องก่อนนะครับ